สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเฟิร์นในหน่วยการเรียนรู้เรื่องชุมชนสร้างสุขค่ะ วันนี้คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปรู้จักกับความหมายของคำว่า ชุมชน และสถานที่ในชุมชนใกล้กับโรงเรียนของเราค่ะ ว่าแต่จะมีอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ หน่วย ชุมชนสร้างสุข ตอน ความหมายของชุมชน และสถานที่ในชุมชนใกล้โรงเรียน ชุมชน หมายถึง กลุ่มคนที่มาอาศัยในบริเวณเดียวกันเป็นจำนวนมาก พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จึงเกิดเป็นชุมชนที่มีความมั่นคงและถาวรค่ะ ต่อไปจะเป็นสถานที่ในชุมชนใกล้โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียน school โรงเรียนมีไว้สำหรับให้เด็กๆได้มาเรียนหนังสือ หาความรู้ต่างๆค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเราก็คือ โรงเรียนรุจิเสรีวิทยาค่ะ และในโรงเรียนก็จะมีคุณครูที่คอยสอนหนังสือให้เด็กๆ แล้วก็นักเรียนค่ะ สอง โรงพยาบาล Hospital มีไว้สำหรับรักษาคนไข้ หรือคนที่บาดเจ็บ ซึ่งในโรงพยาบาลก็จะมีคุณหมอกับคุณพยาบาลคอยดูแลช่วยเหลือคนไข้ ซึ่งโรงพยาบาลที่ใกล้กับโรงเรียนของเราก็คือ โรงพยาบาลเปาโลค่ะ สาม สถานีตำรวจ Police Station ซึ่งสถานีตำรวจที่อยู่ใกล้ก็คือ สถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ หรือสน.บางซื่อนั่นเอง และที่สถานีตำรวจก็จะมีคุณตำรวจคอยดูแลและช่วยเหลือประชาชน รับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายค่ะ สี่ ธนาคาร Bank เป็นสถานที่ที่มีไว้สำหรับการฝากเงิน ถอนเงิน หรือธุรกรรมทางการเงินต่างๆ จะมีคุณพนักงานธนาคารและเจ้าหน้าที่ต่างๆ คอยบริการค่ะ และธนาคารที่ใกล้กับโรงเรียนก็คือ ธนาคารออมสินค่ะ ห้า วัด Temple สถานที่สำหรับทำบุญ บำเพ็ญพิธีทางศาสนาต่างๆ จะมีพระสงฆ์อยู่บำเพ็ญศีลที่วัด ซึ่งวัดที่ใกล้กับโรงเรียนของเราก็คือวัดไผ่ตัน เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญไหว้พระได้นะคะ หก ตลาด Market ซึ่งในตลาดก็จะมีร้านค้ามากมาย ขายของหลากหลาย เช่น ของใช้ อาหาร พืชผักผลไม้ เป็นต้นค่ะ และในแต่ละร้านก็จะมีพ่อค้า แม่ค้า คอยขายของให้เด็กๆค่ะ และถ้าเด็กๆอยากซื้อของ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ตลาดมิ่งขวัญนะคะ ใกล้กับโรงเรียนของเราเลยค่ะ เจ็ด สถานีดับเพลิง Fire Station สถานีดับเพลิงที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนของเรา และพร้อมที่จะรับแจ้งเหตุไฟไหม้ต่างๆ ก็คือสถานีดับเพลิงและกู้ภัยสุทธิสารค่ะ จะมีคุณนักดับเพลิง คอยรับแจ้งเหตุต่างๆ และไปช่วยดับเพลิงให้ได้ทันเวลาค่ะ โอ้โห มีสถานที่มากมายเลยค่ะ ที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนของเรา เป็นชุมชนขนาดย่อยๆเลย และชุมชนในบ้านของเด็กๆล่ะคะ มีสถานที่อะไรบ้าง มีเหมือนกับโรงเรียนหรือเปล่า ลองบอกคุณครูได้ไหมเอ่ย คุณครูจะรอฟังนะคะ คลิปหน้าคุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปเรียนรู้อะไร ต้องรอติดตามค่ะ วันนี้ บ๊ายบาย